สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูดวงกมลก็มีเนื้อหาคณิตศาสตร์ดีๆนะคะ มานำเสนอและก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ และเพิ่มผลการเรียนของนักเรียนให้ดีมากขึ้นนะคะ และนักเรียนเองนะคะก็จะได้จดจำเทคนิคดีๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการคูณและการหารทศนิยม ซึ่งอยู่ในหัวข้อ 4.3 การคูณและการหารทศนิยม ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องการคูณก่อนนะคะ การคูณทศนิยมนะคะ ก็มีหลักการคล้ายๆกับการคูณจำนวนเต็ม เพียงแค่นะคะ ทศนิยมเนี่ยเราจะต้องจำหลักการเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือในเรื่องของเวลาที่เราคูณนะคะ ตัวตั้งคูณด้วยตัวคูณ มันก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งทศนิยม เช่น 0.03 คูณอยู่กับ 0.002 ถามว่าตัวตั้ง 0.03 มีกี่ตำแหน่ง มีอยู่ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ตัวคูณ 0.002 ก็จะมีอยู่ 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเวลาที่เราตอบใช่ไหมคะทศนิยมที่เราตอบก็จะเป็นทศนิยม 2 บวก 3 ซึ่งก็จะได้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 บวก 3ถูกต้อง 5 ตำแหน่ง คำตอบจะต้องเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 2 คูณ 3 เท่ากับ 6ได้มาแล้ว 1 ตัว ต้องเติม0กี่ตัวคะถึงจะครบ 5 ตำแหน่งก็เติม0เข้าไปอีก 4 ตัว 1 2 3 4 5 6 5 ตัวนะคะ ไม่ใช่ 6 ตัว 5 ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะตอบว่า 0.00006 นั่นเอง ต้องตอบเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆ นักเรียนสามารถเติมลงไปในหนังสือของนักเรียนได้นะคะในเรื่องของการคูณทีนี้เราไปดู จากในหนังสือนะคะ คุณครูก็มีสรุปย่อๆไว้ให้นะคะ มีสรุปย่อไว้ให้การคูณระหว่างทศนิยมบวกกับทศนิยมบวกและทศนิยมบวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีสมบัติ ที่ใช้ก็จะมีสมบัติการสลับที่สมบัติการเปลี่ยนหมู่สมบัติการคูณด้วย0สมบัติการคูณด้วย1ซึ่งเราก็เรียนมาในเรื่องของจำนวนเต็มไปแล้ว หลักการคูณนะคะ หลักการคูณทศนิยม เขาบอกว่าใช้หลักการคูณเช่นเดียวกันกับการคูณจำนวนเต็มก็คือทศนิยมที่เป็นบวกคูณด้วยทศนิยมที่เป็นบวกก็จะเท่ากับทศนิยมที่เป็นบวก ทศนิยมที่เป็นลบคูณกับทศนิยมที่เป็นลบ ก็จะเท่ากับทศนิยมที่เป็นบวก ทศนิยมที่เป็นบวกคูณกับทศนิยมที่เป็นลบจะได้ทศนิยมที่เป็นลบ ทศนิยมที่เป็นลบคูณกับทศนิยมที่เป็นบวกจะได้ทศนิยมที่เป็นลบ หรือจำง่ายๆว่าเครื่องหมายเหมือนกันที่เราท่องใช่ไหมคะตอนจำนวนเต็ม ที่เราท่องว่าเหมือน ให้ตอบบวก ต่าง ให้ตอบลบเหมือนตอบบวกต่างตอบลบนั่นเอง แล้วก็2ทศนิยมตัวนะคะทศนิยม ตัวตั้ง ทศนิยมตัวตั้ง คูณทศนิยมตัวคูณจะเท่ากับผลคูณของทศนิยม แล้วก็เอาตำแหน่งทศนิยมบวกกันอันนี้ในเรื่องของการคูณต่อไปเรากลับไปดูในเรื่องของการหารนะคะการหารก็ จะมี การหารทศนิยมนะคะก็จะมีการหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มแล้วก็มีทั้งการหารทศนิยมด้วยทศนิยมนะคะ ซึ่งก็จะมีหลักการใช้ เดี๋ยวเราจะสรุปย่อๆให้นะคะแล้วก็หลักการที่ว่าเครื่องหมายเหมือนกันตอบบวกเครื่องหมายต่างกันตอบลบ ก็ใช้เหมือนกันการคูณเราไปดู การหารนะคะใช้หลักการเดียวกันกับ การหารจำนวนเต็มก็คือเหมือนถ้าเป็นบวกกับบวกตอบบวก ลบกับลบตอบบวกก็คือเหมือนตอบบวก ต่างตอบ ลบเหมือนกันกับการคูณเลยนะคะ ทีนี้ ถ้ากรณีที่ ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ก็หารได้เลยเช่น 0.25 หารด้วย 5 อย่างเงี้ย ก็ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มก็สามารถหารได้เลย 0.25 หารด้วย 5 5 คูณอะไรได้ 0 5 คูณ 0 5 คูณอะไรได้ 2 ไม่มี 5 คูณ 0 ได้ 0 เศษ 2 5คูณ0ได้0เหลือเศษ2ดึง5ลงมา5คูณอะไรได้25 5 5 25เพราะฉะนั้น 0.25 หาร 5 ก็จะเท่ากับ 0.05 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 ก็จะเป็นกรณีที่ตัวหารไม่เป็นจำนวนเต็ม ก็ต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มก่อน โดยหาตัวที่มาคูณ เช่น ถ้าตัวหารเป็น 0.5 อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 0.5 0.5 มีตำแหน่งเดียวก็คือ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณด้วย 10 เพื่อให้ได้มาเป็น 5.0 ก็คือ 5 คูณ 10 เป็น 50 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 5 คูณ 10 เป็น 50 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ใส่จุดเข้าไปก็จะเป็น 5.0 ต่อไปถ้าเป็น 0.05 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งก็ต้องคูณด้วยอะไรคะ 2 ตำแหน่งคูณด้วย 100นะคะ คูณด้วย 100 ก็จะได้เป็น 5.0 เมื่อเราได้ตัวหารนะคะ หาตัวที่มาคูณตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาตัวที่เราเอามาคูณเนี่ยกลับไปคูณกับตัวตั้งด้วยนะคะ เพราะว่าต้องคูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร แล้วก็ค่อยทำการหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดและทำไปพร้อมกันนะคะแบบฝึกหัด 4.3 ก หน้า 187 ทำข้อ 2 ใหญ่ข้อเดียว ข้อ 2 ใหญ่ทำข้อ 2 ย่อย ลบ 0.002 คูณกับ 79.5 ตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งคะ นับจากหลังจุด ตัวตั้งมี 3 ตำแหน่ง ตัวคูณมีกี่ตำแหน่งคะ 79.5 ถูกต้องมี 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องตอบเป็นกี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นคำตอบต้องมี 4 ตำแหน่ง เอา 4 ตำแหน่งไว้คอยละ ต่อไป เราก็ไปทำในกระดาษโทส 79.5 คูณกับ 2ความจริงเรารวบเป็นจำนวนเต็มเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปแยกเอา 795 คูณกับ 2 2 5 เป็น 10 ทด 1 2 2 9 18 19 ทด 1 2 7 14 15 แต่ว่าจะต้องมีกี่ตำแหน่งคะ มีทั้งหมด 4 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 1 2 3 4 ก็ต้องใส่จุดตรงนี้สิ เพราะนั้นก็จะเป็น 0.15 เขียนเลข 5 ใหม่กัน 15 9 0 0.1590 นั่นเอง สำหรับการคูณข้อนี้นะคะ ซึ่งคำตอบเครื่องหมายต่างกันต้องตอบเป็นลบ ข้อนี้ตอบลบ 0.1590 ข้างหลังจะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ให้เราทำเองนะคะ ให้ลองทำเองเนาะ โดยใช้ตัวอย่างของข้อที่ ข้อ 2 ใหญ่ข้อ 2 ย่อยนะคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัด 4.3 ก หน้า 195 จงหาผลหาร ซึ่งตัวหารเขาก็เป็นจำนวนเต็ม เพราะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะหารนั่นเอง เราเริ่มตั้งหารกันเลยนะคะ ก็จะมี 2.8 2.8 หารด้วย 4 2.8 หารด้วย 4 4 คูณอะไรได้ 2 4 คูณ 0 ได้ 0 ใส่จุด แล้ว 4 คูณอะไรได้ 28 4 6 24 4 7 28ได้มาแล้วก็คือ 0.7 นั่นเอง 4 7 28 ลบกันเหลือ 0 0 ลงตัวพอดี เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 0.7 นั่นเอง อีกข้อหนึ่งข้อ 7 ย่อยทำเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะช่วยในเรื่องของการหาตัวที่มาคูณตัวหารให้เป็นจำนวนเต็ม เพราะว่าข้อนี้ตัวหารไม่เป็นจำนวนเต็ม ลบ 0.6 ลบ 0.6 ใส่วงเล็บให้เขาหน่อย ลบ 0.6 ลบ 0.6 ลบ 0.6 คูณอะไรถึงจะได้ 6 ลบ 6.0 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเพราะนั้นก็ต้องคูณด้วย 10 อยู่แล้ว เพราะนั้นก็ต้องนำ 10 เนี่ย มาคูณตัวตั้งหรือว่าคูณ 5.4 ด้วย 10 คูณ 5.4 10 คูณ 54 ก็คือ 540 540 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็จะเป็น 54.0 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 54 54 หารด้วยลบ 6หารด้วยลบ 6.0 หรือว่าลบ 6 6คูณอะไรได้ 54 6คูณอะไรได้ 54 คะทุกคน ถูกต้องอย่าลืมเขียนลงไปข้อนี้ให้ทำเองจ้ะให้ทำเองให้ตั้งหารเองนะจ๊ะเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบครูเฉลยแล้ว นักเรียนลองทำดูนะคะ ทำเสร็จเราก็ อย่าพึ่งนะมันมีข้ออันนี้อีกนะคะ ทำข้อนั้นเองนะคะแล้วก็เราก็ต้องมาทำในแนวนอนบ้างนะคะทำในแนวนอนลบ 0.2เราไปดูข้อ3ใหญ่จงหาผลลัพธ์ดูข้อ2ย่อยนะคะเดี๋ยวข้อ2ย่อยเราจะทำช่วยกัน ข้อ2ย่อย เราจะต้องหาผลหารของ ลบ 0.92 หารด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวที่มาคูณ 0.23 ให้เป็นจำนวนเต็มเพราะว่ามันเป็นตัวหารที่เป็นทศนิยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น 0.23 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งเพราะนั้นก็ต้องคูณด้วย100ถึงจะได้ 23.0 23.00 ก็ได้นะคะ และเราก็นำ100เนี่ยมาคูณกับลบ 0.092 ด้วย ก็เหมือนเราเอา 92 เนี่ยคูณกับ 100 เพราะฉะนั้น เราก็ใส่ 9200ก็เติม0เข้าไป2ตัวนั่นเองทีนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ1 2 3เราก็นับจากด้านหลัง1 2 3เราก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น9ลบ 9.2 นั่นเองนะคะลบ 9.2ใครไม่ทันอธิบายอีกรอบนะคะเวลาที่เราหารใช่ไหมคะถ้าตัวหารมันไม่เต็มเราก็จะต้องหาตัวที่มาคูณให้เขาเป็นจำนวนเต็มซึ่งถ้าเขามี1ตำแหน่งก็คูณด้วย10ถ้า2ตำแหน่งก็คูณด้วย100นั่นเองเมื่อเรานำมาคูณตัวหารเราก็นำมาคูณตัวตั้งด้วยเพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็น แล้วก็เอา 9.2 หารด้วย 23 23คูณได้ 9.2 มีไหมคะ ต่อไปเราก็จะ23หารนะคะ23คูณเลยได้9ไม่มี มี23คูณ0ใช่ไหมคะ23คูณ0ได้0ลบเหลือ9ดึง2ลงมา23คูณอะไรได้92 23คูณกับ4ได้92ลบกันเหลือ0ลงตัวพอดี เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ 0.4 เพราะฉะนั้นก็ 0.2 คูณด้วยลบ 0.4แล้วก็คูณกันปกติลบคูณลบได้บวกอยู่แล้ว2คูณ4เท่าไหร่คะ2คูณ4เป็น8เพราะฉะนั้นทศนิยมตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งคะตัวตั้งมี1ตัวคูณมีเท่าไหร่คะตัวคูณก็มี1เพราะฉะนั้น1บวก1เป็นเท่าไหร่คะ1บวก1ก็จะเป็น2เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบทศนิยม2ตำแหน่งก็จะใส่0เข้าไปอีกตัวหนึ่งใส่จุดใส่0เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 0.08 ข้อที่4ทำเองนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยว ทำเป็น ก้อนเมฆความคิดละกันเป็นกระดาษทดนะคะ ทำเป็นกระดาษทดอันดับแรกเวลาเราจะหาร เราหาตัวที่มาคูณให้มันตัวหารเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะเต็มก่อนแล้วค่อยหารนะคะ อย่าลืมทำทุกข้อให้ครบนะคะมันจะมีบางข้อที่คุณครูให้ทำเองนะคะทำเสร็จแล้วส่งสมุดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่ได้รับชมไปนะคะยังไงก็นะคะขอให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กับช่องคุณครูดวงกมลวงศ์หมั้นด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะขอบคุณค่ะ